พี่ปีใหม่
จ้า
ทำอะไร
ซ้อมกอลำค่ะ
เอา ลำเป็นไผนี่
บ่บอกบ่ได้
เอาคือสิบอกบ่ได้
สุจิตาบอกคำ
ป๊าดได้ยินว่าหน้าใหม่บ่ไสเบิ่งดู
ผู้เป็นใหญ่ในนคร
โอ้ย
ผู้มีใจอาทรต่อชนในลา
อ้ายสวัสดีครับ
สามเดือน
ขอโทษค่ะ
อะไรสวัสดีค่ะ
ไสหน้าใหม่น่ะหนู
นี่หนาเกานี่หมาไหม
อุ้ย
<chuckles>
ทรงผมใหม่เฉยๆอะไรเหรอ
พี่มาวิน ผิวสวยมากเลย
ไม่ เอ้ยสวยอย่างมันดำลงตัวนี้
โอ๊ย
ที่ดำมาเนี่ย
อย่าว่าดำ
จริงดำลง
เอ้ยเป็นคนขาวเนาะ
ผิวพอดีมากใช้ครีมอะไรคะเนี่ย
ไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่ต้องถามเรื่องครีมเพราะเป็นคนขี้เกียจทาครีมมาก
เชื่อบ่
พูดเลย
เลาไปลำน่ะไปลำรถบัสรถหยังเนาะ
อืม
เลาผิวเลายังคือเก่าเลยเอ้า
ผิวดี
ไม่เพราะว่า
อีหลี
แบบไม่แต่งหน้าแล้ว
มันเ
ควรสังเกตอยู่ป๊าด
แบบป๊า ดพอจะเห็น
ป็นคนแบบว่าบ่มักทาครีมมันเหนียวแม่ว่าแหม
เอ้าแล้วทำยังไงขาวล่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แล้วผิวหน้าผิวอะไร
มันขาวเองแม่นบ่
เออมันขาวโดยกรรมพันธุ์คุณพ่อคุณแม่
แล้วก็สมมุติว่าไหม้แดดจั่งซี้มันก็กลับมาคือเก่า
แม่นเราก็บ่ได้
ปอนบ่เคยเห็นไอ้มาวินผิวดำเลยเอาอันนี้เว้าอีหลี
เป็นคนที่ไม่ save เป็นคนไม่ save อะไรเลย
ค่ะ ป๊าด
บ่ save ว่าหยังครีมก็
เบิ่งแหน่
ดูเป็นแบบคนแบบคนเกลี้ยงนะเข้าใจป่ะ <laughs> เป็นเกลี้ยง
บ่ทาครีมอ้ายขี้คร้านเป็นถ้าพูดเรื่องครีมนี่แบบว่าขี้เกียจมากเพราะว่า
สะอาดมาก ผิวขาว
ไอ้ว่าสมมุติเราทาครีมบ่ยามเรานอนน่ะมันติดหมอน
เขาแบบ เออมันเหนอะ
แล้วแบบมันจะเป็นสิวไง
ค่ะ
แต่ก็บ่ค่อยตากแดดนั่นล่ะ
ก็อยู่เทิงรถบัสก็ลงมาก็นั่นแหละ4-5
เออ
โมงเย็นก็ค่อยลง น้อยมาก
อืมใช่
อืมเอาแม่ซ้อมไหมซ้อมรำอีกเหรอ
หนมลำบ่
พี่มาวินเนี่ยแล้วหนูมันติดตรงไหนบ้าง
อยู่ตรงไหนมันก็ได้อยู่ว่าไม่ตัวเองอะเจ้าของติดลำ
หนูคิดว่าหนู ว่ามันติดแน่
อันเจ้าของติดลำขึ้นละหน้าสิคือพอเอวาน่ะพอคำลำมันเป็นคือเราเว้ากันเดะแค่มันใส่ทำนองเฉยๆ
อ๋อ คำลำ
ไม่สมมุติคำลำมันก็ยังเราเว้ากันนี่แค่มันแบบว่า
ค่ะ
เราเว้าให้มันชัดซื่อๆเราบ่ต้องแบบการร้องเพลงเอ๊ยการรำมันจะไม่เหมือนการร้องเพลงร้องเพลงเราใส่ลูกเล่นลูกเอื้อนได้แต่คำรำสิมันสิประกอบเราเว้า
อืม
มันแบบโป๊ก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 ไปเลย
ไปซื่อเลยแม่นเราบ่ต้องแบบว่าไปใส่อันคำเล่นต่างๆคำนาสิกคือจั่งคำควบกล้ำรอเรือลอลิงเราบ่ต้องไปใส่เลย
อ๋อ
ก็เป็นความก็คือความไปเลยบ่ต้องความ
รัก
รักก็รักความรัก
และสุจิตรา
สุจิตตา
สุจิตา
แม่นก็คือจั่งเราเว้ากันเหมือนเราพูดกันทั่วไปแม่นก็เป็นภาษาอีสานน่ะเหมือนเราพูดแบบไหนเราก็พูดแบบนั้นเลย
สุจิตา แล้วทำไมถึงบอกว่านะจ๊ะไม่ได้คะ
เอ้ย
อ๋อมัน <chuckles> มันไม่มันเป็นหมอไอ้เรื่องที่เราไปเล่นมันเป็นย้อนยุค
บ่แม่นลิเก
ย้อนยุคสมัยก่อน
แม่นคือจั่งหนังวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขายังไม่พูดนะจ๊ะเลยเห็นบ่ล่ะแม่นเรา
นะจ๊ะ
ก็คิดว่า
นะจ๊ะ
<chuckles>
ณตอนนี้ฉันเนี่ยล่ะฉันเล่นหนังจากวง
เออ
มันจะ
ใช่
เอาไปเว้านะจ๊ะตอนไหน
เราต้อง
ฮะ
ต้องถาม
แบบว่าเราต้องย้อนแบบว่าเราต้อง
ไม่ก็คือแบบว่า
นะจ๊ะ <chuckles>
แบบพี่ๆเขาบอกนี่แหละว่าอะไรนะเออให้พูดไปอย่างนี้นะเท้าสิงหาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่านะจ๊ะ
แม่น อืม
ทุกคนบอกเอานาจาไม่ได้
<chuckles>
นะคะ
ใช่ เพคะ
เพคะอ๋อ
อืม
เพคะเพคะเสด็จ
เพคะ
เพคะเสด็จพี่
พี่จั่งซี้บ่
เพคะเสด็จ
อืม
อ๋ออันนี้เรื่องนี้เป็นจักรๆวงศ์ๆเนาะ
อืม แม่น
จากวง
ใช่มันจะเป็นเหมือนจากวงๆเขาก็ต้องทำความเข้าใจว่าฉันอยู่ในสมัยสุโขทัยหรือว่าฉันกำลังอยู่ในหนังวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้นะ
อืม แม่น เออๆ
จ้ะ
จริงเราจะได้อินเพราะส่วนมากเราก็แบบใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ใช่ไหมล่ะเรารำมาเนาะมันก็มีแต่เรื่องปัจจุบันเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่
ใช่อันนี้
แล้วไอ้พี่มาวินมีวิธีลดน้ำหนักไหมคะหนู
มีแต่เรื่องอิหยังเกาะ พื้นบ้าน
ลดน้ำหนักบ่
บวมแบบอ้วน
ถามว่าลดน้ำหนักบัด
ลดน้ำหนักลดน้ำหนักแล้วพี่น้องบ่เรื่องรำบ่ลดน้ำหนัก
โอ้ย ก็บ่ต้องกินข้าว
ไม่แต่พี่จะกินวันละคาบนะ
มื้อ
อ๋อ
เลือกกินมื้อใดมื้อหนึ่ง
ละคาบ บัดนี้เดะบัดนี้
เลือกกินสมมุติ
หนูกินทุกคาบ
ห้าคาบพู้น
โอ๊ยบ่ สมมุติถ้าปีใหม่กินเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นน่ะกินอย่างอื่นก็ได้ที่มันไม่ใช่คาร์โบไฮเดรต อย่างอื่นได้
จ้ะ
ผลหมากรากไม้นมเนิมก็ได้
ล่าสุดน้องกุ้งได้เอาอันทุเรียนมาให้กินนะ
อืม ไม่สมมุติถ้าเจ้าของเงิน
จบได้ปะ
ถ้าตัวเองไม่กินตอนเช้าแต่ตัวเองก็ต้องกินตอนเที่ยงแต่ตอนเย็นนี่ห้ามเด็ดขาดคาร์โบไฮเดรต
แล้วมันหิวอะค่ะแบบ
ไม่กินอย่างกินอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรต
อืม
กินอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่คาร์โบไฮเดรต กินพวกผลไม้ก็ได้เอ้ากินนม เพราะตอนนั้นน่ะน้องสาวพี่อ้วนมาก56พี่ก็เลยตั๋วมันเนาะว่าคันมึงลดได้กูสิลดให้มึง10,000มันก็ตั้งใจนะ
อ๋อ
ซื้อแบบว่าของมาไว้ในปีใหม่เลยอีหลี
อืม
ทำได้ไม่เกิน2 อาทิตย์อะปีใหม่
ใช่
จริงคือยามมื้อแลงปุ๊บเลิกงานมานางจะไม่กินอะไรเลยที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตถ้าลดได้ปีใหม่จะทำได้อีกนะ
ได้ลด
มันทันมันจะทันเปิดไอ้มันจะทันถ่ายโปสเตอร์ไหมคะเนี่ย
ทัน ทันอยู่แล้วนี่ลดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
จริง
ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
ลด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปุ๊บเขาก็
มันบีบได้อยู่ลูกอะ
4 15 16 17มันบีบไม่ได้
16ไม่ใช่17 16ก็ทายแล้วเอางดเย็น งดเย็นมันจะได้ผลที่สุด
ไม่ได้จริงๆมาแล้วสวัสดี
งดเย็นมันจะได้ผลมากที่สุด
สวัสดีครับ
ค่ะ
งดเย็นมันจะได้ผลมากที่สุด
แล้วตอนเย็น
ใช่เนี่ยเข้าหิวเนี่ยเขาไปซื้ออะไรก็ได้กินพวกเจลลี่อะไรก็ได้ เจลลี่อะไรก็กินได้นะปีโป้อย่างนี้กินได้
เก่ง แบบคนไทยคนอื่นน่ะบ่ได้เจาะเลยเด้แต่ไทยเขาเนี่ยเจาะซุ้ม
จริง
<laughs>
มาสั่นเลย
จอนมาซุม
ไม่ได้ใส่
เอาจริงๆ
เออไป
ค่ะ
<chuckles>